สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าว ผมจะมาพูดถึงแดนสวรรค์นิรันดร์กาลหรือกระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่ากระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพนี้ จะถูกพูดถึงในภาคสามตำนานราชามังกรเนาะ แต่กระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณทั่วไปก็ถูกพูดถึงตั้งแต่ภาคสองแล้วล่ะครับ ในช่วงภาคสองถ้าผมจำไม่ผิดระดับสูงสุดน่าจะมีแค่ระดับสิบเนาะ ไม่ถึงระดับสังหารเทพหรือว่าระดับสิบสอง เขาบอกว่า กระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณแบ่งออกเป็น หนึ่งถึงสิบสอง ระดับ ตามความสามารถในการทำลายล้าง สามารถยิงจากป้อมปืนหรือจุดชนวนเป็นระเบิดก็ได้ ระเบิดพลังวิญญาณนี้เป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพัฒนาขึ้นในช่วง หนึ่งหมื่น ปี ที่ผ่านมาก่อนเริ่มเรื่อง soulland ภาคสามตำนานราชามังกร ว่ากันว่าแม้แต่ราชธินานามพรหมยุทธ์ก็ไม่กล้าต้านรับแรงระเบิดของระเบิดพลังวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดโดยตรงก็คือขั้นสิบสองเนาะ และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ถึงพลังของอาวุธนี้ กระสุนปืนใหญ่ถือเป็นอาวุธสงครามที่ประชาชนทั่วไปไม่สามารถครอบครองได้ กระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณระดับสิบสองมักจะถูกเรียกว่าสังหารเทพเนื่องจากมีความสามารถในการฆ่าราชธินานามพรหมยุทธ์ทั่วไป แต่ราชธินานามพรหมยุทธ์ที่เหนือชั้นระดับ เก้าสิบห้า ขึ้นไปหรือระดับ เก้าสิบเก้า บางคนจะสามารถเอาชีวิตรอดหรือหลบหนีจากรัศมีระเบิดได้ กระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพนั้นเหมือนกับนิวเคลียร์ในชีวิตจริงในยุคปัจจุบัน ในนิยายสหพันธ์โต้หลัวสร้างกระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพเหล่านี้ขึ้นมาเพียงสามลูกเท่านั้นเนื่องจากต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการสร้างกระสุนปืนใหญ่ขั้นสิบสองแต่ละลูก แต่ทั้งสามลูกก็มีการออกแบบและมีการวางวงจรที่แตกต่างกันออกไป และที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีการสร้างลูกที่สี่คือ พวกเขาไม่มีทรัพยากรที่จะสร้างลูกที่สี่ กระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพถูกสร้างขึ้น สองพัน ปีก่อนที่จะเริ่มเนื้อเรื่อง soulland ภาคสาม ตำนานราชามังกร และทำให้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของมนุษย์หยุดชะงักไปเป็นเวลา หนึ่งพัน ปีเนื่องจากการสร้างระเบิดพลังวิญญาณสังหารเทพสามลูกนี้เพราะว่าใช้ทรัพยากรมากเกินไปเนาะ เลยทำให้ทรัพยากรที่จะมาคิดค้นวิจัยเทคโนโลยีใหม่ๆขาดหายไปเลย การค้นคว้าวิจัยเลยหยุดชะงักไปประมาณ หนึ่งพัน ปีนะครับ มีทฤษฎีว่ามันสามารถสังหารเทพได้ แต่มันก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามันสามารถสังหารเทพได้จริง แต่ถ้าหากเทพต้องการจะหนีไปจากจุดศูนย์กลางการระเบิด ระเบิดพลังวิญญาณสังหารเทพก็จะไร้ผลและไม่สามารถสังหารเทพได้นั่นเองเนาะเทพที่มันสังหารได้ก็คือยุนหมิงนั่นเองนะครับ แต่ยุนหมิงเลือกที่จะต้านรับแรงระเบิดเพื่อที่จะ ปกป้องนักเรียนในโรงเรียนเช็คเนาะ อันนี้จะเป็นชื่อของกระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพทั้งสามลูกนะครับ ลูกที่หนึ่งคือกลืนกินสวรรค์และโลก ตอนระเบิดออร่าของมันเป็นสีเขียวเนาะหนึ่งต่อหนึ่งคือความแรงของกระสุนปืนใหญ่นะครับ ก็คือหนึ่งลูกก็คือความแรงเท่ากับหนึ่งกระสุนปืนใหญ่ลูกนี้ถูกระเบิดใส่สำนักถังสาขาหลักในเมืองเช็ค ลูกที่สองคือกระสุนปืนใหญ่ทำลายสวรรค์ออร่าเป็นสีม่วง ความแรงก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากัน ลูกนี้ระเบิดใส่โรงเรียนเช็ค และลูกที่สามแดนสวรรค์นิรันดร์กาลออร่าตอนระเบิดเป็นสีเงินเนาะแล้วก็ความแรงของการระเบิดเป็นหนึ่งต่อหกถ้าแดนสวรรค์นิรันดร์กาลทั้งลูกระเบิดนะครับเป็นหนึ่งต่อหกแต่ก่อนจะใช้มีการหลอมรวมเข้ากับหุ่นจักรกลระดับเทพของหลิงจือเฉินเนาะทำให้ใช้งานได้หลายครั้งเพราะฉะนั้นการจุดระเบิดแต่ละครั้งก็จะไม่ใช่หนึ่งต่อหกอาจจะเป็นหนึ่งต่อสองหรือหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งแดนสวรรค์นิรันดร์กาลได้ทำการจุดระเบิดทั้งหมดสองครั้งครั้งแรกคือยิงทำลายค่ายกลโลหิตสังหารเทพของวิญญาจารย์ชั่วร้ายก็คือค่ายกลที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะดูดซับพลังไปให้ผู้นำวิญญาจารย์ชั่วร้ายให้กลายเป็นเทพนั่นเองเนาะแล้วก็ครั้งที่สองหลิงจือเฉินระเบิดพีชีพตัวเองใส่จอมจักรพรรดิห้วงลึกเนี่ยครับในครั้งที่สองเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งต่อหกเพราะว่ากระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณแดนสวรรค์นิรันดร์กาลระเบิดทั้งลูกแล้วก็รวมกับหุ่นจักรกลระดับเทพของหลิงจือเฉินที่มีวงจรกำเนิดพลังเชิงบวกที่คล้ายกับตัวระเบิดแดนสวรรค์นิรันดร์กาลอยู่ด้วยเนาะทำให้ทวีคูณพลังระเบิดเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะแต่ก็สามารถทำให้จักรพรรดิห้วงลึกบาดเจ็บได้นิดหน่อยเนาะแต่ก็นั่นแหละครับทำให้บาดเจ็บได้นิดหน่อยก็ดีละเพราะว่าจักรพรรดิห้วงลึกตอนนั้นก็อยู่ในระดับเทพประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเลยเนาะหรือว่าเป็นระดับเทพขั้นหนึ่งแต่ไม่มีตำแหน่งเทพนั่นเอง ต่อไปความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพ ระดับสิบสองเขาบอกว่ากระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพทั้งสองลูกที่ยิงใส่เมืองเช็กทำให้เมืองเช็กหายไปหนึ่งในสามส่วนโรงเรียนเช็กโดนทำลายโดยสมบูรณ์สำนักถังก็ถูกทำลายเกือบทั้งหมดในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนตายทั้งหมดสิบสองล้านคนและคนบาดเจ็บสองล้านคนซึ่งดวงวิญญาณของคนตายสิบสองล้านคนนี่ก็ถูกนำไปสร้างค่ายกลโลหิตสังหารเทพนั่นเองเนาะซึ่งเหตุการณ์ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในภาคสามตำนานราชามังกรนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับแดนสวรรค์นิรันดร์กาลหรือว่ากระสุนปืนใหญ่พลังวิญญาณสังหารเทพถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ